ฉันรักคุณ
ฉันรักคุณ
<laughs>
โอเคได้ครับ FC แวะมาทักทายเฉยๆนะครับ โอเคยู bye bye
บ๊ายบาย
แฟนคลับ โอเคฝากไปดู TikTok น้องยูดิงด้วยนะครับ โอเค bye bye ไม่แน่ใจเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อน แจ้งเตือนไหมครับ FC
เนี่ย มันแจ้งนะเมื่อกี้แจ้งผมอะ
แจ้งว่า
แจ้งเตือน วันนี้แจ้งแล้วปกติไม่แจ้ง
อ๋อแจ้งเตือนอ๋อบางคนก็แจ้งบางคนก็ไม่แจ้ง คืนนี้มาไลฟ์ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะครับไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าพี่เบียร์โทรมาบอกว่าวันหลังอยากชวนแจ็คมาไลฟ์อีกนะครับพอไลฟ์ด้วยกันสนุกมาก FC ไม่ไปไหนกันหรอวันนี้ โอ้พี่ออยสีส่งมาอีกแล้วพี่ออยสีขอบคุณครับพี่พอแล้วนะครับพี่ครับขอบคุณมากครับพี่ออย ขอบคุณมากครับ ผมก็ไม่ถ้าเวลาเนี่ยครับว่างก็จะมาไลฟ์คุยกับ FC เนี่ยแหละครับสนุกดี เริ่มเลี้ยงสิงโตยังลูกพี่อยู่ดีๆปีนี้โปรเจกต์สิงโตอ่ะไม่อยู่ในหัวเลยเว้ย
มีบางอย่างให้ทำที่เบียร์เข้ามา
พี่เบียร์ดีครับ ตอนแรกอะอยากเลี้ยงมากเลยสิงโตพออยู่ดีๆเนี่ย 3-4 เดือนเนี้ย ลืมคิดถึงสิงโตไปเลยอะ
เหมือนงานเยอะแล้วก็แบบ
ไม่ได้คิดถึงสิงโตไปเลยอะเพราะอะไรวะ
ใช่
มามุ่งเรื่อง <laughs> มุ่งเรื่องผู้หญิงนี่แหละ ลืมสิงโตไปเลยเนี่ยขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
เก็บเงินครับยังถือว่าเก็บเงินดีกว่า
ตอนนี้ก็ไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรแล้วนะครับเพราะว่า นี่ก็ไม่ค่อยมีนะครับเหลือนิดเดียวนะครับเหลือรถตู้คันนี้ที่ซื้อต่อพี่เบียร์ผ่อนต่อ อย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีแล้วนิดเดียวอ่ะ เลี้ยงสาวดีกว่า เลี้ยงสาวดีกว่า FC แต่ต่อไปน่าจะไม่ค่อยได้ ลูกพี่เนี่ยกำลังผ่านตึกใบหยกพอดีแล้วครับพี่เบียร์ ผ่านตึกใบหยกพอดีเลยครับพี่ เบียร์อยู่ไหนครับ meeting ไม่ลืม FC meeting ผมไม่ลืมอยู่แล้วผมอยากทำอยากเจอแฟนคลับอยู่แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขอแบบเช็คชัวร์ๆก่อนว่ามี FC มากันกี่คนเนี่ย
ต้องดูจากไอ้นี่เสื้อ
ต้องดูเดี๋ยวลองดูยอดสั่งเสื้อก่อน
ใช่
เนาะ
ใช่ เบียร์ไปงานรถ
อ๋อพี่เบียร์ไปงานรถอะครับ
FC บอกว่าหารถคลาสสิก
หารถคลาสสิกแต่คันจริงๆอยากได้มากนะผมอยากได้ไอ้นี่มากเลยพอร์ตพวก964อะไรเงี้ยแต่ไม่รู้มีใครมีความรู้เรื่องนี้มั่งอะที่เขาบอกว่าต่อไปภาษีจะถูกลงแล้วก็รถต้องเกิน30 ปีแล้วก็ใช้ได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์อะอันนี้ผมเพิ่งได้ยินมาแต่ไม่แน่ใจ
แล้วแบบรถรุ่นใหม่ๆพี่อยากได้อะไรบ้าง
รถรุ่นใหม่ๆเหรอ คิดไปมันก็อยากได้ไปเรื่อยอะไอ้ที่
อ๋อ
จริงๆอยากได้หลายอย่างอะแต่ว่าพอมาคิดถึงตอนที่เราผ่อนรถเดือนละ500,000นะมันก็แบบเครียดไง
อ่าใช่
แบบพอถึงปลายเดือนแล้วแบบเอ้า
เข้าใจแล้ว
กูต้องโอนอีกแล้วเอ้า กูต้องโอนอีกแล้วอะไรเงี้ยมันก็เครียดไงแต่ทุกวันนี้มันเหมือนแบบ มันไม่เครียดอะมันก็ไปทำงานด้วยความสบายใจอะ
สบายใจ
เราก็ไม่ต้องสนว่าแบบว่า
ต้องทำงานเพื่อมาจ่าย
เออไม่ต้องสนว่าทำงานเพื่อมาจ่ายอะ
อย่างนี้ก็ดีพี่ก็ทำงานเก็บตังค์เพราะว่าเดี๋ยวพี่ก็ต้องใช้ตังค์เยอะดิ แบบอายุ40ต้องใช้ตังค์เยอะ
ค่าอะไรวะ
ค่าขอสาวแต่งงาน
เอาพูดเองหัวเราะเอง เอา
หนักแล้วผม ถามพ่อโน แต่งงานแต่งงานค่าสินสอด
นี่ FC บอกอะไรไอ้หิน
นี่
นี่
พี่ยศ
FC บอกอะไรไอ้หิน ใช่หินนั่งสบายเลยมันมานั่งเองด้วย ปกติไอ้บริสเนี่ยต้องนั่ง Bella คือใคร ใครคือเบล
안녕하세요. 아유.
Hi อันยอง Hi
Hi, where are you from?
Hi I'm from Korea and you? Yeah, they.
You Thailand?
I'm from Korea but I cannot speak Korea because I was born in Thailand.
อ๋อสวัสดีค่ะอินดีที่ได้รู้จักค่ะชาเป้กองนี่ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เด
Yeah.
And you, where you from?
Oh, I'm from Gallica,
เกาหลีค่ะ
Korea.
อ
Korea, Korea.
ย่างเกาหลีนี่ ฉันรักคุณเนี่ยเกาหลีพูดว่าอะไร
<laughs>
ฉันรักคุณเนี่ยพูดว่าอะไรอย่างเกาหลี
ลาลา
อ๋อน่ารัก
ลาลาน่ารักลาลา
My brother my brother
อ๋อพูดสิขอบคุณค่ะ
my brother single, he like you.
อ๋อสวัสดีค่ะลังนาลังนาไทยแลนด์
น่ารักมาก
ลังนา ไอศครีม
โยอันชินานาเน เนนดานาเย
못 배 웠잖아 내가 여기 있잖아.
ตาเต
이거? Say yes, say yes.
Thank you, ice cream.
Can you feel my heartbeat?
Can you feel my heartbeat?
You
Yes.
ไปเต้นจะเต้น
Can you be my heartbeat? Yes.
Can you feel my heartbeat? Yeah.
Can you
Can you be my heartbeat? Hey, hey, hey. Can you be my heartbeat?
โอ้โอ้โอ้
อย่าอย่า อย่า
Can you be my heartbeat?
มึงรับเลยมึงคุยเลยคุยเดียวเลยมึงเดียวเลย
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
โอ้ you beautiful
Can you feel my heartbeat? Yes, I'm heartbeat.
อ่า
You are model. You are model.
อย่าเลยคน
Ah, no, no. 그냥 influencer, TikToker, TikToker.
TikToker.
Fitness coach.
My brother, he like influencer superstar in Thailand.
I'm fitness coach. I'm fitness coach.
โอ้
ว้าว โอ้ very good โอ้เขาเล่นกล้ามด้วย
โห you have big muscle.
กล้ามใหญ่กว่า ผมอีก
You have big muscle. Oh, why you have big muscle? Oh, you strong more than me.
Yes, I'm fitness coach.
Ah, you trainer. Where are you?
I'm Bangkok, Thailand.
Oh, now you stay in Bangkok?
Yes.
Oh, my brother, he can take care of you.
อ่า I take care you
Hi, hi.
โอเค
3 day Korea comeback.
เขาอยู่กับกรุงเทพ
อ๋อเขาอยู่กรุงเทพ
Today, Chatuchak. Today, Chatuchak shopping.
My brother can take care of you. I cannot because I have girl already. I
Mm-hmm.
have girl already. I cannot. But my mother,
เขาอยู่ไทยอีก3 วัน
he single.
Oh.
อ่าโอเค
<laughs>
อ่าอะไร
น่ารักน่ารัก
ไอ
ขอเจอได้ไหมคุณพูดดิขอเจอได้ไหม
ขอเจอได้ไหมจ๊ะ
น่ารัก Follow me, everyone.
ขอเจอได้
Thailand friend, follow
ขอเจอ ได้ไหม
อยู่ไทยอีก3
me. ช่วยด้วยช่วยด้วยสู้ๆเร็วๆช่วยด้วย
วันขอเจอได้ไหมจ๊ะ ขอแข่งPK
ช่วยด้ว
ขอเจอได้ไหมจ๊ะ
ย
อ่าขอเจอได้ไหมจ๊ะ
มาไทยแลนด์ลังนาช่วยด้วยเร็วเร็ว
รักเป็นกันจุ๊บจุ๊บหนักแล้วพอ
ลังนะลังนะ
เดี๋ยวกูบอกทางขึ้นก่อนอ๋อมันอีกกี่นาทีถึงโรงพยาบาลเนาะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้
ขอบคุณที่มากๆค่ะ
โอ้
อ๋ออ๋อ
โอ้โหเขาอยู่
อ๋อ
ไทยอีกกี่วันครับ
สวัสดีค่ะอินดีที่ได้รู้จักค่ะฉันเป็นคนเกาหลีค่ะเบลล่าเซ็กซี่ดีมากๆ
โอ้ you เซ็กซี่มากโอ้
Yes.
<laughs> ขอบคุณค่ะ Love, love, love.
ไอ
มีแต่คน
โอ้ใครส่งปลาวานมาโอ้คุณออย
ไอศครี มไอศครีม
พอแล้วครับพี่ออย ผมครับพี่ออยครับผมครับ
<laughs>
ไอ้ทีมเขาส่งจุบให้มึงอ่ะ You wanna go out with my brother?
What brother? Oh.
เอออีนี่เอออุ้ยอุ้ยอีใจเย็นดิสัตว์
ลงรถตรงนี้เลยนะ อ๋อเขาบอกว่าพี่ออยเป็นเทพ
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อพี่ออยพอแล้วครับพี่ขอบคุณครับพี่ออย
Wow, you very strong.
No, I'm not strong. My family just help me.
Oh no, you very strong. Follow me.
No, yeah, my brother will follow you. หิน follow เข้าไป
Thank you. Oh,
Yeah.
แอน
wow.
ผู้มีแพทย์
หิน
Good, good. Amazing.
โอเค
ขอบคุณค่ะรักกันขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Nice to see you นูนาบ๊ายบาย
안 녕 누나 บ๊ายบาย
See you. บ๊ายบายนูนาบ๊ายบาย พี่ออยขึ้นไหมพี่ ขึ้นไหมพี่ออย อ๋อไม่ครับเน็ตไม่ได้เป็นไรนะครับพอดีเมื่อกี้สายเข้าครับ พี่ออย ขึ้นยังไงอะ หินกูเชิญพี่ออยยังไงวะ
เอ่อ พี่เข้าไปที่ไอเนี่ยคนสองคนอะ ไม่ใช่
ไหนอะ พี่ออยกดขอขึ้นได้ไหมพี่
ใช่พี่ออยขนมาดีกว่า
พี่ออยกดมาได้ไหมพี่
ไม่ ไม่อย่างนั้นหาไม่เจอ
พี่ออยกดมาได้ไหมแม่พี่ พี่ออยกดมาได้ไหมครับในแขกรับเชิญนะครับ ฝากพี่ออยกดมาดีกว่าครับ กลับมาแล้ว นานาเตนาตานาตาโย
ได้ครับ
อีจานา จีนวยไม่ออนเลยอ่ะ
แป๊บนะ
กำลังไปหาไนล่านะครับที่โรงพยาบาลสัตว์นะครับ
พี่ออยบอกว่าแป๊บนะ
อ๋อน้องอ่านแล้ว ผมแกล้งเฉยๆครับ จะขายนาฬิกาอยู่ไหมตอนนี้ผมไม่มีนาฬิกาใส่แล้วครับ FC ผมไม่มีนาฬิกาแล้วตอนนี้ตั้งแต่ผมซื้อรถไปผมขายหมดทุกเรือนแล้ว ใช่ช่วงนี้แบบชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมากนะ
เยอะมากครับ
วันนี้ไปวัดอรุณก็คือเห็นชาวต่างชาติแบบสวยๆเต็มเลย
โอ้ เยอะมากแล้วคนไทยน่ารักด้วยนะที่แบบ
แล้วคนไทยก็น่ารักมาก สวยๆเยอะมากอะวัดอรุณอะ อยากไปเปิดร้านเช่าเสื้อเลยอะ ไนล่าป่วยนะครับไนล่าอ้วกอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะแล้วก็ ไปสแกนมาแล้วเหมือนค่าถุงน้ำดีมันแบบ สูงมากครับ อ๋อคืนนี้ชมพู่มีแข่ง BK ไปให้กำลังใจด้วยนะครับ
มีแข่งหลายคนเลยวันเนี้ย
โอเคพอดีผมถึงโรงพยาบาลสัตว์แล้วครับ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมลูกก่อน แบบ สงสารเขามากเลยเขาซึมอ่ะ ใช่ครับสงสารเขามากเลย มึงอยากรอในรถป่ะหรือว่าจะไปเยี่ยมนั่นล่ะด้วยกัน ไปขึ้นมึงอยากไปเยี่ยมด้วยป่ะเออมึงจอดรถก่อนก็ได้เดี๋ยวรอข้างล่างเอ้ยเดี๋ยวพี่รอข้างล่างโอ้ยโอ้ยรถนี่ มาโรงพยาบาลสัตว์นะครับ มาหาไนล่า ครับ
คนเยอะมาก
เริ่มจองเสื้อเดือนไหน ดีครับพี่
เดี๋ยว ต้นเดือนนี้ครับ น่าจะรู้กัน
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช่ครับน้องแก่แล้วไนล่าเกือบ10 ขวบแล้วครับ อายุเยอะแล้วไนล่า กดให้หินเป็นแอดมินไอ้หินกูให้เป็นแอดมินทำไงวะ
ได้
ทำไง ทำไม่เป็นอ่ะ
โอ้ต้องตั้งค่าก่อนขึ้นไลฟ์อะเดี๋ยวตอนพี่ลงไลฟ์เดี๋ยว
อ๋อให้เป็นแอดมินได้เหรอ
ได้
แอดมินคืออะไร
ก็ลบคอมเมนต์ไม่ดีหรือว่าปักหมุดอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอทำได้เหรอ
ได้ หรือว่าทำตอนไลฟ์ได้เลยไม่แน่ใจอ่ะต้องถาม
ไม่เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์ต่อกันได้
ใช่ใช่
โอเคนะครับ FC ครับขอบคุณนะครับทุกคนเดี๋ยวมาใหม่นะครับไปเยี่ยมลูกก่อนนะครับ ใช่ครับเมื่อคืนเพิ่งพาไป เดินเล่นนะครับเดี๋ยวไปเยี่ยมลูกก่อนถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ อ๋อพี่ออยมาพอดีผมดูพี่ออยสวัสดีครับพี่ พี่ออยคือใครอะทำไมมาส่งรถไฟให้ผมด้วยอะ
เฮ้ย พี่ นิกกี้อายุเท่าไหร่
ผม34พี่ออย
โอ้ย
พี่อะ
สี่เพิ่ง30
30เหรอ
อืมดูหน้านี่
โอ้น้อง ออยชอบเปย์ผู้ชายเหรอจ๊ะ
ไปทั่ว ก่อนมาเจอ
ได้พี่ ได้พี่เดี๋ยวผมพอดีผมมาเยี่ยมไนล่าไง
ก่อนมา อ๋อคือใครอ่ะ <laughs> พี่ไม่รู้
ลูกสาวผมเด็
อ๋อลูกหมาใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อ
ได้ครับพี่เจอกันนะครับ
ครับบาย
ครับครับ